ผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เอ๊ะถ้างั้นเราต้องเป็นกลางนะ แทนที่เป็นกลางตัวนี้แทนที่จะคิดว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายรู้สภาวะทั้งหลายด้วยจิตที่เป็นกลางไม่ยินดียินร้ายนะกลับไปคิดว่าเป็นกลางนี้คือที่ตั้งของมันตั้งตรงไหนถึงจะเป็นกลาง ถ้าจิตมาตั้งอยู่ที่จิตนี่ มันมีจิตกับอารมณ์เป็นของคู่กันถ้าจิตมาอยู่กับจิตนี่ก็ไม่เป็นกลางถ้าจิตไปอยู่กับอารมณ์ก็ไม่เป็นกลาง นะ เราจะต้องไม่เอาทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยคิดอย่างนี้นะ เนี่ยความโง่นะไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ อันนี้ทำผิด หลวงพ่อก็ใช้วิธีทำสมาธิ ส่งจิตไปดูอารมณ์นะ อารมณ์ตัวนี้เป็นความว่างนะ หลวงพ่อเล่นสมาธิเยอะ กำหนดลงไป จิตมันก็เริ่มเคลื่อนจะเข้าไปในความว่าง พอจิตมันจะแตะเข้ากับความว่างจะเข้าไปตั้งที่ความว่างหลวงพ่อไม่ให้มันแตะหลวงพ่อทวนกระแสเข้ามาหาจิต นะทวนกระแสเข้ามาที่จิต แล้วก็ไม่ให้มันจับเข้าที่จิตนะทวนกระแสออกไปจากจิตนะเข้าไปที่อารมณ์อีกที่ว่างอีกเนี่ยเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าเคลื่อนออก อยู่จิตมันรวมปุ๊บลงไปนะโลกธาตุนี้ดับลงไปนะ ร่างกายไม่มีความคิดนึกอะไรไม่มีเวลาไม่มีนะ เหลือแต่ธาตุรู้ตัวเดียวนะเหลือวิญญาณธาตุอยู่ตัวเดียว ตอนนั้นก็คิดว่า เราได้เจอทางปฏิบัติที่ดีแล้วนะ ทางนี้แหละทางสายกลางเลย คือไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์ถ้ายึดจิตก็เอียงมาข้างหนึ่งถ้ายึดอารมณ์ก็เอียงไปข้างหนึ่งนี่ไม่ยึดสองข้างนะรวมลงไปในความไม่มีอะไร เราคิดว่าตรงนี้เป็นนิพพาน เนี่ยฝึกอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วหลวงพ่อก็เกิดเฉลียวใจนี่โยนิโสมนสิการอีกแล้ว อยู่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าบอกให้รู้ทุกข์อ่ะ ตรงนี้ไม่เห็นทุกข์ตรงไหนเลยนะ มันไม่ถูกนะ การที่เราน้อมจิตลงไป ดับความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลาย นะเหลือแต่ธาตุรู้ เหลือแต่วิญญาณธาตุตัวเดียวนะ มันต้องผิดละ มันไม่ใช่ทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะเราไม่รู้ทุกข์ เห็นไหม อาศัยโยนิโสคือการได้เคยได้ยินได้ฟังได้อ่านพระไตรปิฎกมา พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทุกข์ไอ้นี่ไม่เห็นจะทุกข์ตรงไหนเลยมีแต่บรมสุข เวลารวมลงไปนะกระทั่งเวลายังไม่มีเลยนะ ตรงนั้นไม่มีสเปซไม่มีไทม์ไม่มีอะไรเลยนะเหลือแต่ธาตุรู้ตัวเดียวนึกว่าวิเศษนะ นึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วจะนิพพานอยู่ไปเรื่อยๆจะนิพพานแล้วเพราะว่ามันผิดหลักที่พระพุทธเจ้าสอนท่านให้เรารู้ทุกข์ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่รู้ทุกข์แล้วไอ้นี่หนีทุกข์แล้ว เนี่ยพอ รู้ว่ามันเป็นสมถะชนิดหนึ่ง นะเป็นสมถะที่ไม่ยึดอะไรไม่จับอะไรเลยนะ ไม่จับอะไรเลยเป็นสมถะอีกชนิดหนึ่ง นี่วันหนึ่งไปเชียงใหม่นะ แล้วตอนค่ำ เขาสัมมนากันเสร็จนะเขาก็กินเลี้ยงกันเราก็รีบกินนะ เราก็รีบไป ตามวัด ที่เชียงใหม่สมัยโน้นมีวัดสำคัญคือวัดสันติธรรม ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นั้นชื่ออาจารย์ทองอินเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่สิม หลวงพ่อคุ้นกับท่านนะคุยธรรมะกันรู้เรื่องถูกคอกัน เราก็จะไปหาท่าน นะดีกว่าไปนั่งกินเหล้านะ พอลงรถสองแถวหน้าวัดมืดตื้อๆเลยตอนนั้นหน้าหนาว เห็นมีพระหนุ่มๆองค์หนึ่งมายืนรออยู่ ท่านก็มาบอกว่าเนี่ยอาจารย์บุญจันทร์ ตอนนี้ลงมาอยู่ ที่วัด สันติธรรมเนี่ย ปกติท่านอยู่ถ้ำผาพึ่งอำเภอชัยปราการ นี่ท่านอาพาธท่านจะลงมาหาหมอก็เลยมาพักอยู่วัดสันติธรรมในเมือง เชียงใหม่ บอกเนี่ยถ้าอาจารย์บุญจันทร์ลงมาแล้วไปกราบท่านหน่อยไปหาท่านหน่อย หลวงพ่อก็บอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อไม่รู้จักนะชื่อยังไม่เคยได้ยินเลย แล้วเป็นเวลากลางคืน การที่จะไปหาพระผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เลือกเวลาที่เหมาะอะไรเงี้ยนะ มันดูไม่ดี หลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่รู้จักอ่ะ หลวงพ่อจะมาหาอาจารย์ทองอิน นะก็เรา เข้าไปคุยกับอาจารย์ทองอินชั่วโมงหนึ่ง ออกจากกุฏิอาจารย์ทองอินนะพระองค์นี้ยังยืนอยู่นะ สั่นนะหนาว แต่ว่ารอ ท่านก็รบเร้าบอกไปหาอาจารย์บุญจันทร์หน่อยเถอะ นะ เราก็โอ้สงสารแฮะองค์นี้พิลึกจังเลยอยู่ๆก็มาตื้อเราอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปก็สงสารนะ ท่านหนาวจะแย่อะไรเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ก็เลยไป อาจารย์บุญจันทร์ไม่สบายตอนนั้นท่าน ยังไม่ยอมเข้าห้องพัก ขึ้นกุฏิท่านเป็นกุฏิไม้นะ ท่านนอนอยู่บนตั่ง เอาผ้าคล้ายๆอย่างนี้นะแต่หนาหน่อยคลุมโปงสั่นไม่สบาย ก็ยังไม่ยอมเข้าห้องพักนะนอนรออยู่ตรงนั้น พอหลวงพ่อขึ้นไปปุ๊บพระองค์ที่ไปตามพระหนุ่มๆนะก็หลบเข้าไปในห้อง อาจารย์บุญจันทร์ท่านก็ลุกขึ้นมานะขยับผ้าชี้หน้าเลย ไงภาวนายังไง บอกผมภาวนานะ ไม่จับผู้รู้ไม่จับสิ่งที่ถูกรู้จิตว่างลงไป ท่านตวาดใส่นะบอกเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออก ไงจะภาวนายังไงต่อไปนี้ ก็คิดว่าท่านฟังสำเนียงเราไม่ออก ก็เล่าซ้ำ พอเล่าซ้ำครั้งที่สองนะบอกผมภาวนานะผมอยู่กับความเป็นกลาง ไม่จับทั้งผู้รู้ไม่จับทั้งสิ่งที่ถูกรู้ ท่านตวาดครั้งที่สองเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออก จิตมันทิ้งเลยนะมันไม่เอาละตรงนี้ ที่จริงจิตมันไม่เอามาก่อนหน้านี้ละ ตั้งแต่ภาวนาเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นสมถะอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ทางที่จะบรรลุมรรคผลอะไรหรอก ก็ไปพอดีขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศ ไปกราบเรียนท่านว่าเนี่ยภาวนามาเป็นอย่างนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นสมถะ ท่านบอกเป็นสมถะแต่ฝึกไว้นะ ยุคนี้ไม่มีใครเล่นแล้วกรรมฐานพวกนี้ สมถะพวกนี้ไม่มีคนเล่นแล้ว ให้เล่นไว้ให้ชำนาญนะให้รู้จักไว้อะไรเงี้ยต่อไปก็จะได้ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ก็มาบอกพวกเราว่าไอ้ตรงนี้ผิดนะ เนี่ยประโยชน์ละ นี่ท่านบอกให้ฝึกไว้ก็เลยเล่นต่อมาจนโดนอาจารย์บุญจันทร์จวกนะ เราว่าไม่เอาเราเลิกแล้ว เสียเวลา เนี่ยอาศัยอย่างนี้คือ ทั้งโยนิโสมนสิการนะสังเกตตัวเองเอ๊ะทำอย่างนี้ มันไม่ได้รู้ทุกข์ มันไม่รู้ทุกข์เพราะงั้นมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์หรอก นี่เป็นโยนิโสมนสิการ เราเคยอ่านพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบอกต้องรู้ทุกข์ไอ้นี่ไม่รู้ทุกข์นี่สบายอย่างเดียว อันนี้คือโยนิโสมนสิการนะมีความแยบคายพิจารณาว่าสิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่เราทำ นะมันสอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็อาศัยกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรตรงนี้ นะ คือหลวงปู่บุญจันทร์ หลวงปู่เทศหลวงปู่เทศท่านบอกทำไปจะได้รู้จักเอานี้ไว้ไม่มีคนเล่นแล้วกรรมฐานอย่างนี้ หลวงปู่บุญจันทร์ท่านกลัวเราจะเนิ่นช้าท่านก็จวกเอา พอจิตหลวงพ่อทิ้งนะ อาจารย์บุญจันทร์ท่านหัวเราะเสียงดังเลย ฮ่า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 อย่างนี้เลยนะ รู้แล้วจิตหลวงพ่อไม่เอาตรงนี้ละ พอท่านหัวเราะหลวงพ่อหัวเราะตามท่านด้วยนะ หัวเราะฮ่าฮ่าบ้าง ท่านหยุดกึกเลยนะ พอท่านหยุดหัวเราะปุ๊บหลวงพ่อก็หยุดทันทีเลยท่านหยุดปุ๊บเราหยุดทันทีนะจิตเราก็ราบเป็นหน้ากลอง อย่างพวกเราถ้าเวลาขำอะไร เราขำเราหัวเราะหัวเราะนะถึงเราหยุดหัวเราะแล้ว ข้างในยังกระเพื่อมอยู่นะมันยังไม่หยุดทีเดียว นะเราฝึกเนี่ยประเภทขำอยู่หยุดปุ๊บข้างในนี่ราบ ราบเป็นหน้ากลอง ท่านบอกใช้ได้ไปได้แล้ว นะ แต่หลวงพ่อกลับนะพระหนุ่มคนนั้นก็ตามมาส่ง ขึ้นรถหน้าวัด ท่านก็เล่าบอกเนี่ยท่านอาจารย์บุญจันทร์สั่งไว้นะ สั่งไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะ ตั้งแต่5 โมงเย็นนะ บอกวันนี้จะมีโยมคนหนึ่งมานะเอาตัวมาให้ได้นะ เนี่ยครูบาอาจารย์สั่ง พระรุ่นโน้นนะ ครูบาอาจารย์สั่งอะไรก็คือสั่งนะ ท่านยังไม่เชื่อไม่รู้เลยว่าจะมีใครมาหรือเปล่าแต่เมื่อครูบาอาจารย์สั่งบอกให้ไปดักเอาตัวมาให้ได้ท่านต้องเอาให้ได้ ตื้อเราหนักหนาสาหัสนะยอมยืนอยู่ตั้งแต่5 โมงเย็นนะ จนถึงกลางคืนหลวงพ่อไปคุยอาจารย์บุญจันทร์อีกชั่วโมงก็ยังยืนเฝ้าอยู่หน้ากุฏิแล้วคราวนี้มาตามมาตลอดนะ เนี่ยจิตใจของนักปฏิบัติจริงๆเป็นอย่างนี้นะ คำสั่งของครูบาอาจารย์เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ไม่อวดดีเอาความเห็นของตัวเองเข้าไปใส่หรอก รุ่นนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าขยันภาวนานะครับค่ะ เดี๋ยวก็ขี้เกียจแล้ว ไม่ได้เรื่องอ่ะ